นักวิจัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะเขาก็ได้ทุนก้อนหนึ่งมานะคะแล้วก็นำเอาทุนนี้แหละค่ะไปพัฒนาพื้นที่ทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่เพื่อที่จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรนะคะรวมทั้งมีการพัฒนาในอีกหลายๆจุดนะคะกลายเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจค่ะ
ครับ ครับเส้นทางท่องเที่ยวที่ว่านี้ไปหยิบเลือกเอาสวนมะนาวมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวกระทั่งเจ้าของสวนเองตอนแรกยังบอกว่าไม่มั่นใจแล้วก็ไม่คิดว่าสวนมะนาวของตัวเองที่เป็นสวนธรรมดาเนี่ยจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ยังไงแต่พอปรับเรื่องของวิถีอาหารการกินเข้ามาชูด้วยแล้วก็มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเสริมตอนนี้ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าจะได้รับความนิยมแน่ครับ
ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มาร่วมสังสรรค์กันก็คือเมนูอาหารนะครับที่ทำจากเชฟคนดังนะครับก็คือนายจิตนเรปุลแสงวัฒน์หรือว่าเชฟธันวานะครับมีเมี่ยงสาคูกรอบมีผัดหมี่ซั่วขยุ่มนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของพิษณุโลกนะครับเอามาปรุงด้วยผลผลิตต่างๆที่อยู่ภายในสวนมะนาวนะครับอย่างใบมะกรูดกะเพราทอดกรอบแล้วก็ตามด้วยการบีบมะนาวไร้เมล็ดแบบอินทรีย์ได้รสชาติอร่อยนะครับกิจกรรมนี้นี่เป็นการทดลองการจัดการท่องเที่ยวในเชิงส่งเสริมสุขภาพนะครับโดยใช้ชุมชนเนี่ยเป็นเกณฑ์ขึ้นมาเรียกว่า The Secret in the Lime Garden นะครับความลับในสวนมะนาวอยู่ที่บ้านย่านนนไพรตำบลบ้านไร่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและคนในชุมชนมีส่วนร่วมด้วยกันครับ
อธิบายกิจกรรมนี้นะคะว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะกิจกรรมนี้นะคะก็ออกแบบโดยนางสาวพองามเหลี่ยมสิริวัฒนาค่ะซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะเธอบอกว่าการที่จะจัดกิจกรรมใดๆขึ้นมาที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรไม่ใช่แค่ว่าจะนำเอานักท่องเที่ยวไปชมสวนถ่ายรูปหรือว่าซื้อสินค้าเกษตรแล้วก็กลับบ้านกันไปนะคะแต่ถ้าหากมีเรื่องราวมีสตอรี่ยกตัวอย่างเช่น นำเอาเชฟนะคะมาปรุงอาหารให้กินบนโต๊ะใหม่ๆสดๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษรวมไปถึงนำเอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในสวนมาใช้แล้วก็บอกเล่าเป็นเรื่องราวต่างๆซึ่งก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจนะคะในขณะที่ชาวสวนเองเขาก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าจะสามารถสร้าง
ครับ
อันนี้ฟังคอมเมนต์จาก
มูลค่าเพิ่มได้ค่ะ
ที่หลาย ๆ คนคณะอาจารย์หรือว่าแขกที่เคยมาที่นี่ครั้งแรกอะที่ยังไม่เคยมาเขาก็บอกว่าเฮ้ยพื้นที่น่ารักอะไรเงี้ยพื้นที่น่ารักอาหารอร่อย แล้วมันแบบมันเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวได้จริง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าชุมชนไหนจะคิดทำท่องเที่ยวเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องตีโจทย์ใหม่ว่าอาจจะต้องปลอดภัยนะคะ มีการตลาดออนไลน์ที่ทันสมัย มีรูปแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะสกัด DNA ตัวเองออกมาได้ บริหารต้นทุนกำไรเป็นนะคะ มีการสร้าง Service Experience นะคะ สร้างดีไซน์เส้นทางเก๋ๆ แล้วก็จะต้องสื่อสารเป็นนะคะ สิ่งเหล่านี้แล้วก็รวมมาเป็นชุดการอบรมของเราค่ะ ซึ่งเราก็มีแหล่งทุนที่สนับสนุน แล้วก็พื้นที่ที่มาสบตากับเราและอยากให้เราช่วยก็คือที่นี่ค่ะ ที่บางกระทุ่มค่ะ
และที่สวนมะนาวบางกระทุ่มพื้นที่ตรงนี้ยังเปิดเป็นตลาดชุมชนนะครับให้บรรดาเพื่อนบ้านชาวบ้านในแถวนั้นได้เอาผลผลิตทางการเกษตร และก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมาวางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนด้วยกัน เป็นความคิดที่ดีนะครับสวนมะนาวโล่งๆธรรมดา มีแต่ผลมะนาวกลับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่มีทั้งอาหารจากเชฟชื่อดังนะครับ มาทำให้กินกันแบบนี้รวมถึงมีผลผลิตผลิตภัณฑ์อื่นๆ ให้มาเลือกซื้อได้ภายในสวนมะนาวด้วยครับ
ค่ะอย่างที่อาจารย์เขาบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าแค่เรื่องของการขายสินค้าเพียงอย่างเดียวไม่พอสำหรับการพัฒนาท่องเที่ยวในเชิงการเกษตรนะคะต้องทำในเรื่องของความปลอดภัยในช่วงนี้ด้วยล่ะค่ะเพราะว่าโควิด -19 เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนละเลยไม่ได้นะคะสำหรับ